ช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผม ทรงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ลูกค้าบอกแล้วกันลูกค้าจะได้ทรงอะไรครับในความในใจ
ทรงอะไรที่สวยอ่ะ
ทรงอะไรที่สวยเหรอ ตอนนี้ปัญหาของลูกค้าคือเป็นผมอยากโศกฟูใช่ไหมครับ บาน นะครับเป็นคลื่นๆเป็นลอนๆเลยนะครับ ช่างอยากจะตัดเป็นทรงบ๊อบทุยนะครับกึ่งทวิกกี้เอาแบบทัดหูได้ดีไหมลูกค้า ทัดหูได้ความยาวข้างๆประมาณนี้นะ แล้วก็ข้างหลังเดี๋ยวจะยกทุยให้ ข้างหลังนะครับชั้นที่3ยกเนาะ ยกขึ้นแล้วตัดซิกแซก ความยาวกี่นิ้ว ความยาว4 นิ้วนะ ที่แรกจะชวนลูกค้าตัดทรงทวิกกี้ มันจะได้ยุบตัวไปครึ่งหนึ่ง เอาไหมลูกค้าทวิกกี้สั้นๆหน่อย
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
ก็เป็นผมที่สั้นไงสั้นเหลืออยู่4 นิ้ว
คิดว่าได้คิดว่าใช้ได้ไหมกับหน้าเนี้ย
สั้น หน้าแบบไหนอะ
เนี่ยหน้าเนี้ยคิดว่าใช้
หน้าเรียบ ตัดไปเลยทรงทวิกกี้ ไม่ตัดแล้วไอ้บ๊อบเบิบ เมื่อวานนั้นน่ะลูกค้ามาจาก เยอรมันนะ
โอ้
ไม่ตัดผมมา4 ปี ก็ ถูกใจ หัวฟูแบบพี่เนี่ย ตัดไปเลย แล้วก็ตัด ลากใส่
เรียกทรงอะไรนะทวิกกี้
สุตวิกกี้พี่เป็นผมที่มีจรนะครับมีลากไส้ รีบตัดก่อนลูกค้าจะเปลี่ยนใจนะ
<laughs>
รีบตัดก่อน นะ จะเปิดหูไปครึ่งนึงเลย ตัดเลย
โอ้
ไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมมาข้างหน้าแล้วตัดเลย
เอาแบบไม่ได้อยู่ได้นะ
ได้สบายพี่ เราเดินข้าง ข้างก็ตัดเชื่อมเลย หวีช้อนขึ้น ตัดเลย ทำไมถึงชวนตัดทรงทวิกกี้อ่ะก็เพราะว่าผมลูกค้าฟูอ่ะ ยกขึ้นมาเลย ตัดเลย แนวตั้งนะ ตัดไปเรื่อย หยิบส้มนะ ประมาณนี้พี่
<laughs>
มันชอบฟูดีนะ จัดซะเลย
เหมือนพ่อตัดให้เลย
ครับอุ้ยพ่อยังอยู่ไหม
พ่อเสียแล้ว
พ่อเสียแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องไป
ถ้าพ่อเป็นช่างตัดผมนะแต่ลูกๆไม่มีใครเป็นสักคน
นะครับพี่ เราไม่อยากจะสืบทอด
ใช่
อาชีพแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับทีนี้ก็แบ่งมาเลย เป้าหมายเราจะจีบประมาณนี้กลางไปถึงเนี่ย ตัดแบบแท่งแซง backhand slice ชั้นที่หนึ่งลากลงมาเลย4-5 องศาแล้วตัดเลย ชั้นที่สอง4-5ตัด point cutting ตัดไปเลย ยกมาแล้วตัดเลย เลย ถึงแล้วตัดเลย ขวางเสย ตัดไป มันชอบฟูดีนัก
<laughs>
ก็ทรงทวิกกี้มากำลาบมัน ตัดซิกแซกไปเลย เพื่อต้องการจะลดความหนาไปด้วย ตัดเลย โชคเช็คไปเลยตัด เลย3 นิ้วตัดทิ้ง คีบตัดไว้ ลากสายก็เอาสั้นหน่อย หัวก็ทุยเหมือนเดิม เปิดขึ้นไปนิดนึง ให้มันอยู่ประมาณกลางใบหัว พอย ยก45 องศาตัด point cutting ข้างๆเดี๋ยวประมาณนี้ไม่กี่จอนพอนะ
ได้
ตรงนี้มันหนา นะครับ deep point deep point พอย ผู้หญิงต้องมีรากไซแล้วก็มีจอนนะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง ถ้าไม่มีจอนก็มันจะสั้นไป เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นทอมไปอีก หลังมีหูก็ยกขึ้นมาตัด คิดซะว่าเป็นศีรษะเราอ่ะเราจะตัดยังไงให้ ผมที่มันฟูๆให้มันยุบตัวลงไป ก็เอาทรงทวิกี้มาจัดการมัน หวีมากลางมือหูเนี่ยกลางมือหูก็ตัดซิกแซกพอยต์ ข้าง นิดนึงนิดนึง ดีพอยต์ มันก็จับ สไลด์ออก มันยาวก็สไลด์ออก สไลด์มันบาง
ผมข้างหน้ามันชอบโค้งมาอย่างเงี้ย
ครับธรรมดาครับมันเป็นเรื่องของชาติของเขา ให้เราทำใจนะ เราจะพบกับความสงบความสุขในชีวิต ไปทุกข์กับมันก็ไม่ได้แต่ความรัก ต้องปล่อยวาง อย่าไปยึดติดว่าเขาเป็นของฉัน สไลด์ half scissor ใช่ที่หนวกหูเฉย โทรมาแล้วไม่รับหนวกหู stroke cut Stroke cut ตรงนี้ก็อะไร half scissor half ออก โกยมา ข้างหลังมันหนาก็ สไลด์ออก สไลด์ออก Half scissor ดึงดูจอนซ้ายขวาเท่ากันถือว่าใช้ได้ บีลงมาเลย Back scissor Back scissor ลดเนื้อผมออก Stroke stroke ไปเลย อย่างนี้หัวหายฟูแน่นอนตรงนี้ Stroke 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 ดูข้างหลังเนี่ยขนอ่อน ผมย้อนเนี่ยจัดการเลย ถอยทิ้ง วีดันแล้วก็ถ่ายทิ้งวีดัน ถ่ายทิ้ง หน้าไฟก็เก็บขอบมานิดนึง ขนอ่อนถ่ายทิ้ง หักทิ้ง ตรงเนี้ยหลังไม่หูแล้วก็อะไร deep parting เอาข้อมูลนิดนึงค่ะที่ สำบางหน่อยก็ได้ หนาเหลือเกิน สับให้บาง สับชั้นที่อะไร สับชั้นที่3ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่1แล้วก็อะไร3 2 1แล้วก็อะไรรัวก็เลย1 2 3 1 2 3ตรงนี้หนาใช่ไหมหลังเป็นคนหนาก็1 2 3 1 2 3 1 2 3 deep parting ไม่ออกมันพอดี พอดี อย่าให้มันบางมาก โอเค ถ้ามันหนาแล้วก็อะไร สับไปเนี่ย สับเลย ตรงนี้ ดิฟ เราเอาแบบไม่ต้องใดก็สวยถูกไหมตรงเนี้ย
หลายหลายเดือนอ่ะ
เอาให้3 เดือนพอไหม
ได้
4-5 เดือนช่างเกือบตายอยู่แล้ว
<laughs>
เลย สับได้ สับก็ได้ใต้นิ้วมือสับเลย ช่อไหนมีความหนาสับ สับเลย นะ ผมหัวทุยศีรษะทุย ยังไม่พอ ทีนี้ ตัดเข้าทรงแล้วใช่ไหมแต่มันงอนอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำไงเนี่ยแล้วก็นี่เลย เลียมๆออกไปเลยนะครับเลียมตัดไปเลยนะไม่ต้องไปสนใจ ตัดเลยตัดเลย สับแล้วดึงออกสับแล้วดึงออก ที่เป็นกระเดือดดีๆพวกนี้ ตัดจากบนลงล่างก็ได้ เห็นไหมนี่ก็บนลงล่าง แค่นี้ ก็สวยแล้วถ้าพวกเธอทำได้นะ พยายาม สอนละเอียดขนาดนี้แล้วมันไม่มีแล้วในโลกใบนี้ ข้างหลังดิ เห็นลูกเห็นความทุยไหมเนี่ย
โอเค
นี่คือผมเป่าแห้งนะ เห็นรากไทรนะพอดี
ค่ะ
ความทุยทุยกลาง
ถ้าเอาไม่เอาเสย หน้าเสยได้ไหมหน้าผากเสยได้ไหม
ก็แสกให้พี่ก็เป๋ จะเป๋ซ้ายเป๋ขวาเป๋มานี่แหละเอาเป๋นี่ไหม หรือจะเป๋มานี่
ชอบเสยนี้ใช่
เป๋ซ้ายเป๋ซ้าย เอาได้แบบผู้ใหญ่หรือวัยรุ่น
อ่าไม่แก่อะเอาแบบไม่แก่
ตอนนี้คนมีคนถามว่าอายุเท่าไหร่
60
เอาลดเท่าไหร่เอาลดลงเท่าไหร่
ฮะลดลงเหลือสัก40
40ยังแจ๋ว โอเค
ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวจัดให้ตามคำเรียกร้องกับพี่น้อง เดี๋ยวนี้พี่ไม่ยอมสูงยอมสีแล้วเหรอ ปล่อยเขาเลย เอา แล้วก็เล็มๆออกนะตัวไหนที่มันดีดๆนะ หอย จอนเนี่ยต้องให้มันหวานนะ หวานแล้วก็อย่าให้มันหนา ผมลูกค้ามี5สีตอนเนี้ย เราพยายามเกลี่ยสีมันอะไร ให้มันอย่าให้มันทึบให้มันใกล้เคียงกัน คราวนี้มันหนาไปหนึ่งสไลด์บางเนี่ย สไลด์ สไลด์สไลด์สไลด์ สวยแล้วก็เลิก ตัดนั่นเดี๋ยวหมดอีก ผมใส่สเปรย์ใส่แว็กได้ไหมมาดูรูปทรง ถูกใจไหมทรงนี้
สวยแล้ว สวยถูกใจถูกใจ
ถูกใจ
แต่เวลาไม่ได้นี่จะเป็นยังไงนะ
ไม่ใดก็เป็นเหมือนที่ มันอยู่ทรงไง
โอเคสวยแล้วสวยสวย
เมื่อกี้ได้เห็นส่องกระจกดูไหมที่แบบยังไม่ได้อ่ะ มันก็จะหดตัวเข้าไปนิดนึงผมจะใส่สเปรย์
อืม
แล้วก็แว็กนิดหน่อยนะ
ได้
อยากจะตัดผมทรงนี้นะครับชื่อทรงทวิกกี้
ทวิตตี้
จองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า short basic cut ใส่แว็กจัดทรงนะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณอะไรครับเนี่ย
จิตค่ะ
คุณจิตมาจากที่ไหนนะ
มาจากจตุจักร
คุณจิตจตุจักรหมอชิดนะครับก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆวันนี้มาเป็นนางแบบให้ช่างใหญ่นะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ชมกัน
ค่ะ
นะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะเนี่ยลูกค้าจริงๆช่างใหญ่ขอความอนุเคราะห์ ขออนุญาตลูกค้าถ่ายคลิปนะครับเพื่อส่งต่อเทคนิคนะครับวิธีการออกแบบดีไซน์ ทรงทวิกกี้นะครับทุยกลาง ลากไซเนี่ย จะให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะ จะให้สั้นกว่านี้ก็ได้ไปคุยกับลูกค้าเอาเองนะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนช่างใหญ่ 100% นะ ไปคิดครับในสไตล์ของตัวเองนะครับ ช่างใหญ่ก็ใช้นิ้วมือในการจัดทรงไป ให้มันเข้ารูปเข้าทรงแบบง่ายๆง่ายได้ easy easy cutting เนี่ย มา สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่หรือร้านกำเนิดซาลอน ตั้งอยู่นะครับปากซอยพหลโยธิน 52 นะ ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญ เขตสายไหมกทมนะข้างหน้าก็จะมีจะงอยหน่อย พอได้ไว้กันแดดกันฝนหน่อยช่วงนี้ ฝนตกทุกวันเลย จองคิวตัดผม 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะครับ จองคิวมาได้ ช่างอูก็ตัด800ช่างใหญ่ตัด 1,000 นะครับ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกติดต่อกันด้วย วันนี้ขอบคุณครับทุกท่าน